กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับโอ้ย มาแบบยิ้มๆแนวนี้ครับบ่มีหยังครับพ่อแม่พี่น้องลิเวอร์พูลของเราชนะนะครับแล้วก็เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับในศึกเอฟคัพรอบที่สามนะครับโอ้ย มันอีหลีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไพ่บ่ในเมืองเนี่ยเสียดายเด้อครับบอลมันอีหลีนะครับวันนี้เช่นเคยเรามาคุยกันหลังเกมนะครับคู่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับก็เพิ่งจบไปเมื่อตะกี้นะฮะก็มาคุยหลังเกมว่ามีประเด็นอะไรให้ได้พูดถึงนะครับส่วนวันนี้นะฮะเป็นเกมการแข่งขันเอฟคัพรอบที่สามนะครับก็เป็นการจับฉลากมาเจอกัน <laughs> ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็น ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ โดยเกมวันนี้นะครับท่านผู้ชมก่อนเกมนะครับแน่นอนลิเวอร์พูลของเรามีข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนั่นก็คือก่อนเกมเนี่ยได้รับข่าวร้ายนะครับนั่นก็คือกัปตันทีมเวอร์กิล ฟานไดค์มีการป่วยนะครับวันนี้ไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับไม่มีแม้กระทั่ง ชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก่อนเกมก็ยังมาขาดนักเตะที่ไปเล่นให้กับ ทีมชาติของพวกเขานะครับ มีโมซาลาห์ไปเล่นกับทีมชาติอียิปต์นะครับแล้วก็วาตารุเอนโดไปเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับวันนี้พวกเขาก็แน่นอนนะครับก่อนเกมนะฟอร์มไม่ดีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากแพ้มาสองเกมนะครับส่วนเกมนี้อ่าก่อนเกมก็มีการประกาศออกมานะครับว่าจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้เพื่อที่จะเอาโมเมนตัมกลับคืนมานะครับแล้วก็เอาในเรื่องของความมั่นใจกลับคืนมานะครับโดยเกมวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นเกมซูเปอร์แมตช์นะครับลิเวอร์พูลของเราก็มีการจัดทัพที่ค่อนข้างที่จะ ตัวหลักๆลงเล่นเลยนะฮะเพราะเจออาร์เซนอลว่าแล้วเรามาดู line up กันหน่อยนะครับ line up เราเริ่มต้นที่เจ้าบ้านนะครับมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของไอ้พยาอาร์เซนอลนะครับวันนี้จัดทัพก็จะเต็มเลยนะครับกะเอาตายเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาภายใต้ระบบนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ มาใช้อารอนแรมเดลนะครับแล้วก็ดึงทางด้านของรายานนั้นเป็นตัวสำรองนะครับเอาไว้เล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ กองหลังอาร์เซนอลครับสี่คนมีเบนไวท์ทางด้านขวานะครับเซนเตอร์ใช้เซลิบ้าจับคู่กับกาเบรียลมากัตเยสนะครับส่วนฟูลแบ็กซ้ายก็เป็น คิวินยอลนะครับส่วนตรงกลางใช้มาตินโอนกาดเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็จอร์จินโยวันนี้เข้ามาคุมจังหวะเกมตรงกลางนะครับแล้วก็อาศัยความเก๋าของจอร์จินโยนะครับส่วนซ้ายสุดเป็นก็ ดีแคนไรท์นะครับ คนนี้เป็นตัวจริงกับทุกนัดเลยนะครับ ขยับมาที่แนวรุกนะครับสามคนก็มีบุกโยซาก้านะครับทางด้านขวานะครับคอยกระชักเลื้อยตรงกลางก็จะเป็นไคไฮสปัตนะครับเป็นหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็ซ้ายสุดก็จะเป็นลิสนิวเซนนะครับอ่าคอยกระชักเลื้อยนะครับส่วนที่เด็ดตัวสำรองนะครับก็มีอ่าทางด้านของ ทอสซานะครับแล้วก็มีทางด้านของกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับที่เป็นตัวทีเด็ดแล้วก็เอ็นเคเทียด้วยนะครับนี่คือ line up ของไอพีอาร์เซนอลนะครับมิเกลอาร์เตต้าต่อมาเรามาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับแน่นอนนะครับโอ้โหตัวสำรองเนี่ยมีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับส่วนตัวจริงก็วันนี้จัดทัพมาบอสของเราถือว่าจัดทัพค่อนข้างที่จะมีเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็มีการสับเปลี่ยนตำแหน่ง ในช่วงระหว่างเกมหรือว่า หลังจากที่เล่นๆไปเนี่ยก็มีการปรับเอาดีอาร์ตไปทางด้านขวาบ้างเดี๋ยวขยับมาทางด้านซ้ายบ้างนะครับกลยุทธ์สุดเทพจริงๆสำหรับบอสนะครับแก้เกมสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดู line up ลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับบอสวันนี้จัดทัพ สี่ สาม สาม นะครับเช่นเคยวันนี้ใช้ผู้รักษาประตูตัวจริงเลยก็คืออลิสันเบเกอร์นะครับส่วนกองหลังสี่คนนะครับขวาสุดเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับวันนี้เป็นกัปตันทีมด้วยเนื่องจากว่าอ่าทางฝั่งเวอร์กิลฟันไดป่วยนะครับส่วนเซนเตอร์วันนี้ฮะก็เป็นคอนซ่าจับคู่กับโคนาเต้นะครับโอ้โหแม่งโคตรเหนียวเลยนะฮะยอมรับคอนซ่าแม่งนิ่งจริงๆนะโอ้โหวันนี้เหนียวจริงจับคู่กับโคนาเต้นะครับสุดๆเลยนะฮะส่วนฟูลแบ็กซ้ายก็เป็นโจโกเมสนะครับวันนี้ก็เล่นดีนะนะฮะส่วนกลางสนามนะครับวันนี้ก็กองกลางหลังจากที่เอนโดไม่มีนะครับจับแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับแต่ยังขาดเรื่องของสภาพความฟิตนิดนึงนะครับดูแล้วจังหวะการวิ่งการเติมเนี่ยยังดูยังไม่เต็มร้อยนะครับกลางสามคนก็มีเคอร์ติสโจนะฮะทางด้านขวาตรงกลางแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ซ้ายสุดเป็นเคอร์ติกโปนะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยกัตโป คือถอยลงมาเล่นเป็นกองกลางนะครับส่วนแนวรุกสามคนนะครับขวาสุดเป็นฮาวิเลียตแทนตำแหน่งของซาร่านะครับลองลองลองเล่นก่อนนะครับส่วนตรงกลางเลยก็เป็นดาวินนูเยสนะครับแล้วก็ซ้ายสุดเป็นหลุยส์ดิอาร์ตนะครับอ่านี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับ สี่ สาม สาม แต่ที่น่าตกใจก็คือซุ้มม้านั่งสำรองนะครับมีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับส่วนตัวหลักๆก็จะมีเดโกโจต้านะครับแล้วก็มีไรอันกราเฟนแบกนะครับนอกนอกนั้นก็จะเป็นทางฝั่งของดาวรุ่งนะอย่างเช่นคลาร์กแชมเบอร์กอร์ดอนนะครับแม็กคอนเนลนะครับแบสลีย์นะครับนี่ก็ดาวรุ่งหมดเลยนะครับทางฝั่งตัวสำรองลิเวอร์พูลนะครับอ่านี่คือ line up ของทั้งสองทีมนะครับเปิดฉากมาในครึ่งแรกนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลโอ้ยท่านผู้ชมมายังกับแบบกะจะเอาตายกันเลยทีเดียวมาเนี่ยคือไม่ได้ให้หายใจหายคอเลยครับบีบ pressing ลิเวอร์พูลหนักเลยดูในภาพครับท่านผู้ชมกรูเข้ามาบีบ pressing ใส่ลิเวอร์พูลให้เล่นยากนะครับจังหวะนี้เนี่ยอลิซงเบเกอร์นะครับโอ้โหออกบอลก็ค่อนข้างยากนะครับแต่นิ่งนะลูกนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับเกือบได้ประตูในนาทีที่สองจากลิสนิลเซนนะครับลิสนิลสันนะครับหลุดไปแล้วนะครับแต่ดียังอลิซงเบเกอร์มาปิดมุมไม่ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเสียไปก่อนลูกนี้อาจจะ มีปัญหาเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากนั้นก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะนะครับในช่วงสิบห้านาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยเน้นรับนะครับแน่นอนด้วยตามสไตล์นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนวิเคราะห์ไว้นะครับว่าลิเวอร์พูลต้องเล่นด้วยความอดทนนะครับอย่าอย่าเพิ่งเสียนะครับแล้วพอลิเวอร์พูลเนี่ยมีทีเด็ดในเรื่องของการเล่นเกมโต้กลับนะครับพอหลังจากที่จวนเจียนอยู่หลายทีนะอาร์เซนอลเนี่ยอย่างเช่นลูกนี้นะหน้าปากประตูเลยนะครับยิงไปติดเซฟนะครับโอ้โหคือแบบบุกโหดมากนะครับแล้วก็มีจังหวะยิงชนคานของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับลูกนี้นะฮะ เจอเก้งคล็อปเนี่ยจน คือลุ้นหนักมากคือผ่านมาสิบสี่นาทีเนี่ยหงเราเนี่ยโดนยิงโดนสองยิงไปถึงหกครั้งนะครับโอ้โหสถิติเนี่ยคือชัดเจนว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือต้องกะเอาให้ได้นะฮะแต่เรายังดวงดีนะจนเจียนอยู่จนเจียนไปเนี่ยหลายรอบเลยนะครับหลังจากยิงไม่ได้หงเราก็เลยนิ่งขึ้นนะฮะพอผ่านมาสิบห้านาทีก็มีจังหวะที่เล่นโต้กลับขึ้นมาบ้างอย่างเช่นลูกนี้เทนจ่ายทะลุไปนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ยิงนะครับแต่ว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าเราเริ่มตั้งเกมได้แล้วนะครับในช่วงสิบห้านาทีแรกนะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นช่วงเลยอาร์เซนอลก็ pressing ใส่ลิเวอร์พูลแต่ กองหลังของลิเวอร์พูลก็เล่นกันนิ่งนะไม่โฉงฉางไม่เตะบอลสาดโด่งไปอ่ะก็คือเล่นต่อบอลกันบิวอัพทางด้านแดนหลังนะครับคือทำได้ดีนะครับนิ่งเลยโดยเฉพาะคอนซ่ากับโคโนเต้นะครับแล้วก็โจโกเมสด้วยนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ ภาพอ่าแพลนมาบนอัฒจันทร์ก็เป็นเอียนไลท์ตำนานของอังกฤษในอาร์เซนอลนะครับและมีจังหวะที่ลิเวอร์พูลก็ได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะหม่งของดาวินเวียสนะครับเป็นฮาวิเลียดนะครับโยนคอนเข้ามานะครับ อ่าแล้วจากนั้นก็มีจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียบอลในแดนกลางแม็กอลิสเตอร์ครับโดนฉกไปลูกนี้มาตินโอกาสฉกไปแล้วก็ส่งต่อให้อ่า อ่าแนวรุกของอาร์เซนอลยิงไปติดเซฟพวกมีนะครับจังหวะนี้คือแอดมินเซฟไม่ทันนะครับก็บ่งบอกเลยว่าแม็กอลิสเตอร์นั้นยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับยังช้าอยู่นะครับเกือบโดนแล้วลูกนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ มีจังหวะหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่แอดมินแม่งโคตรสะใจเลยนะ <laughs> จังหวะที่เคอร์ติสโจนเก่าครับคือไปแย่งบอลจากเท้าของเบนไวท์เลยนะแล้วก็ หลังจากนั้นก็เลี้ยงหลบเบนไวท์อีกทีหนึ่งจน คือจะหลุดเข้าไปถึงเส้นหลังแล้วแต่เบนไวท์แม่งดึงคอไว้เลยนะครับดึงเสื้อดูในรูปครับท่านผู้ชม <laughs> ลูกนี้แม่งได้ใจจริงๆครับฮึกเหิมเลยครับจังหวะนี้นะครับเคอร์ติสโจนวันนี้ก็โอเคนะเล่นดีเลยสำหรับสายตาผมนะครับลูกนี้ผมให้สิบคะแนนเลยครับคือทำให้เบนไวท์นี่เสียท่านะครับหลังจากนั้นครับจังหวะนี้อาร์เซนอลก็ได้ยิงนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรให้ได้หวาดเสียวนะครับหลังจากนั้นมีจังหวะที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลที่ดูอยู่เนี่ยคือเสียวเลยจังหวะที่จาเรลคอนซ่านะครับได้รับบาดเจ็บนะครับเจ็บเองนะครับจังหวะที่อ่า คล้ายๆนี่แบบเหมือน ไป คือขาเหมือนแบบไปเหมือนไปขุดหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ดูแล้ว คิดในใจอยู่เอ๊ะจะเป็นที่กล้ามเนื้อไหมนะฮะพอหลังจากนั้นก็ออกไปปฐมพยาบาลที่ข้างสนามแล้วก็กลับมาเล่นต่อได้นะครับหลังจากนั้นช่วงท้ายเกมเป็นอาร์เซนอลอย่างเดียวเลยนะครับลูกนี้ยิงก็ไปติดเซฟอลิซงเบเกอร์นะครับ แล้วก็มีจังหวะที่โต้กลับเร็วคือลิเวอร์พูลของเราจะ เหนียวไว้ก่อนเน้นรับแล้วก็โต้กลับเร็วจังหวะนี้เกือบได้ประตูขึ้นนำนะในช่วงท้ายครึ่งแรกเทนยิงไปชนคานดังสนั่นเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็คือชนคานฝั่งละลูกนะครับ แล้วก็ คือจังหวะนี้เนี่ยชนคานแบบได้ลุ้นเลยนะครับวิ่งมาแถวสองยิงนะครับจบเกมในครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็เลยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับรูปเกมก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลดูดีกว่านะครับก็มีสถิติขึ้นมาให้เห็นกันนะครับก็คืออาร์เซนอลได้ยิงถึงสิบสามครั้งนะครับ ตรงกรอบห้าครั้งนะครับลิเวอร์พูลได้ยิงแค่สองครั้งนะครับแล้วก็มีคอร์เนอร์อาร์เซนอลสองครั้งลิเวอร์พูลหนึ่งครั้งฟาวล์นะครับอาร์เซนอลห้า ลิเวอร์พูลห้านะครับแล้วก็ออฟไซด์ฝั่งละหนึ่งนะครับอ่าส่วนเปอร์เซ็นต์การเข้าคำบอลนะครับ อาร์เซนอลห้าสิบสามลิเวอร์พูลสี่สิบเจ็ดนะครับจบครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งหลังนะครับไปแก้เกมกันทั้งสองคนทั้งสองทีมบอสเจอเก้นคล็อปแล้วก็มิเกลอาร์เตต้านะครับมาสู้กันใหม่ ครึ่งหลังอยากจะบอกว่าโอ้โหกลยุทธ์สุดเทพจริงๆต้องซูฮกยอมรับอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องบอสเจงครับคือแก้เกมดีนะครับคือรู้เลยว่าคือสลับตำแหน่งนะครับอ่าหลังจากที่นูนเยนน่ะไปเล่นซ้ายใช่ไหมก็หุบมาเล่นตรงกลางนะครับแล้วก็เอาอ่า ทางด้านของลุยดิอันน่ะไปยืนทางฝั่งขวานะครับอ่าคือสลับสับเปลี่ยนคืออาร์เซนอลงงไปแก่ตาแตกเลยนะครับครึ่งหลังหลังจากนั้นก็ ดีขึ้นลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะนิ่งขึ้นเลยนะครับได้ยิงเยอะมากขึ้นพอนูนเยสเนี่ยปรับมายืนทางฝั่งซ้ายก็มีโอกาสได้ส่องยิงมากขึ้นนะครับเขาจะเลี้ยงตัดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ ปั่นด้วยเท้าขวานะครับ อาออกไปนิดเดียวลูกนี้นะฮะแล้วจากนั้นก็คือแลกกันมันเลย ลูกนี้ก็เป็นหลุดมาถึงเส้นหลังเลยนะคายฮาสปัตนะครับก่อนที่จะตบเข้ามาบูกิโรซาก้ายิงพลาดนะครับผมแคปไม่ทันนะฮะยิงลูกนี้นะฮะยิงติดหน้าแข้งตัวเองออกไปนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลของพวกเราก็ เปลี่ยนตัวนะแก้เกมเลยบอสเนี่ยคือวางแผนวางหมากมาเอาทีเด็ดเลยก็คือโชต้าลงมาเลยนะฮะเอาโชต้าลงมาแล้วก็เอาไรอันสกาเฟนแบกลงมาแล้วก็เปลี่ยนอ่าโคดี้เกโปออกนะครับแล้วก็อ่าฮาวิเลนออกนะครับแล้วจากนั้นดูครับดูในภาพโอ้โหเทนแม่งขึ้นมาอยู่ด้านบน pressing ด้านบนเลยนะครับคือครึ่งหลังเนี่ยส่งสัญญาณแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีไม้ตายเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยคือโดนส่งสัญญาณแล้วเพราะว่าก่อนเกมนะบอสบอกว่าคือไม่อยากเล่นแมตช์แมตช์ที่สองไม่อยากเล่น replay นะฮะอ่าหลังจากนั้นบอสก็ทำเซอร์ไพรส์อีกนะครับก็คือส่งดาวรุ่งลงมาเนี่ยคือผมงงเลย <laughs> การแก้เกมของบอสนะครับใส่ความสดเข้าไปก็ส่งอ่าบ๊อบบี้คลาสแล้วก็คอนเนอร์บลัสลีย์ลงมากองกลางนะครับตัวรับแล้วก็ตั้งฝั่งของฟูลแบ็กนะฮะหลังจากนั้นนะครับดีขึ้นตาตาเห็นเลยนะครับเพราะโยกเอาหลุยส์ดีอาร์ตมาอยู่ทางด้านขวาตำแหน่งของซาร่านะครับแล้วก็ โชต้าเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วก็นูนเยสอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนี่จังหวะนี้เกือบเข้านะฮะดีอาร์ตยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเกือบได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลของเราก็ ดีขึ้นตามลำดับนะครับดีกว่าค่อยๆดีขึ้นนะครับและลูกนี้โชต้ามงไปชนชนคานนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับลูกนี้ตัวเล็กกว่าแต่มงไปชนคานนะครับและแล้วลิเวอร์พูลของเราก็มันขึ้นนำจนได้ในนาทีที่เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นจังหวะที่ เดาเดาด้วยลูกฟรีคิกนะครับแล้วเทนโยนมาเนี่ยแล้วก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนะครับ อ่าลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับสะใจจริงๆนะครับเป็นอ่ายาคุบ คิวิออสนะครับมงเข้าประตูตัวเองนะครับลูกนี้โอ้โหเหมือนกับปลดล็อกเลยนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับคนเปิดด้วยนั่นก็คือเทนนะครับเปิดมาแบบคือลูกได้เสียเลยนะฮะพอนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยหงคึกเลยนะฮะบุกเข้าใส่ คือแบบจังหวะโต้กลับเนี่ย สองสาม จังหวะเนี่ยถึงหน้าประตูแล้วได้จบด้วยนะฮะโดยเฉพาะหลุยส์ดิอาร์ตลูกนี้ยิงนะครับข้ามคานไปนิดเดียวนะฮะ แล้วอาร์เซนอลก็มาเร่งในช่วงครึ่งหลังนะครับเนี่ยเร่งมาแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแล้วก็ นาทีที่แปดสิบสี่เนี่ยกล้องแพนมาแฟนบอลนะครับเสาสวยนะครับถึงกับ เริ่มรู้ชะตากรรมแล้วนะครับช่วงนั้นลิเวอร์พูลของเราเริ่มคือบุกได้น้ำในเนื้อมากกว่าก็คือจังหวะโต้กลับเนี่ยแป๊บๆเนี่ยถึงหน้าประตูนะครับเหมือนส่งสัญญาณว่าเอาแล้วเกมนี้เอาแล้วนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็แพ็คเกมแน่นนะครับ คือ อาศัยจังหวะโต้กลับเร็วนูนเยสนะครับดีอาร์ตซ้ายขวาเนี่ยเป็นตัวที่เด็ดแล้วก็โชต้านะครับหลังจากนั้น ดูสีหน้าของบอสนะครับคือวันนี้แก้เกมแบบดีนะผมโคตรชอบเลยสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันโอ้โห อาร์เซนอลงงมันไก่ตาแตกเลยมิเกลอาร์เตต้าตามไม่ทันนะฮะหลังจากนั้น ลิเวอร์พูลแพ้เกมนะครับเก้าสิบนาทีก็หมดนะครับก็ต่อเวลาอีกเอ่อ <coughs> ประมาณสี่นาทีนะครับ เราก็มาได้ ลูกปิดท้ายลูกที่สองจากการเล่นเกมโต้กลับนะครับลูกนี้หลุยส์ดิอาร์ตยิงนะครับก็เป็นการยิงได้สักทีหลังจากไม่ยิงมาเท่าไหร่ล่ะกี่เกมประมาณสิบเกมไหมนะครับผมจะไม่ไม่ไม่ผิดนะครับประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เกมนะครับมายิงได้ลูกนี้ยิงสวยนะครับลูกนี้ยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ ก็จบเกมครับลิเวอร์พูลก็รักษาสกอร์ก็เอาชนะไปได้ อ่า สองประตูต่อศูนย์นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเราก็เข้ารอบต่อไปอ่า อย่างสง่างามนะครับแล้วก็มาดู เกมนี้ว่าใครเล่นดีนะครับ ส่วนตัวแอดมินนะครับเกมเกมนี้คือ เป็นไปตามแผนของเจอร์เก้นคล็อปที่วางเอาไว้นะครับเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับพอเหนียวแน่นปั๊บเนี่ยอา อาศัยความเร็วในการเล่นเกมโต้กลับนะครับที่ผมเคยวิเคราะห์ไปว่าต้องเล่นด้วยความอดทนอ่าส่วนอาร์เซนอลก็แพ้ภัยตัวเองเจาะไม่เข้านะครับในช่วงครึ่งแรกนี่มีโอกาสยิงลิเวอร์พูลหลายครั้งเลยนะแต่ทำไม่ได้นะครับบอลก็เป็นอย่างนี้แหละครับถ้าหากทำเขาไม่ได้ก็ต้องโดนลงโทษนะครับจบเกมเราก็เอาชนะไปนะครับ สองศูนย์ เกมในวันนี้เนี่ยคนที่เล่นดีนะครับของ ทางด้านของโซฟาสกอร์ที่ได้คะแนนเยอะก็มีอลิซงเบเกอร์นะครับ พ่อหมี นะครับที่ได้คะแนนความสามารถเนี่ยไป แปดจุดสาม นะครับมีเทน แปดจุดสอง นะครับแนวรับต้องบอกว่าเล่นดีกับทุกคนนะนะฮะ ในในข้อมูลนี้นะครับคือเขียวกันหมดเลยเล่นดีกับทุกคนเลยแนวรับโดยเฉพาะ จาเรลคอนซ่าแล้วก็โคนาเต้นะครับนิ่งมากนะครับโกเมสก็เล่นได้เล่นดีนะครับผมซูฮกเลยเกมรับวันนี้เล่นดีนะครับส่วนแผงกองกลางก็ยังมี พลาดอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นแม็กลิสเตอร์นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งกลับมานะครับส่วนฮาวิเลียตก็มี การ เชื่อมเกมอะไรก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนวันนี้ติงนิดนึงแม่งเลี้ยงไปนิดนึงนะครับชัดเจนเลยนะครับเลี้ยงค่อนข้างเลี้ยงเยอะนิดนึงสำหรับเจ้าหนูเคอร์ติสโจนนะครับนอกนั้นก็ดีหมดนะครับทั้งการแย่งบอลทั้งการ เรื่องของการเล่น pressing เคอร์ติสโจนทำดีแต่ติดเลี้ยงนี่แหละนะครับติดอย่างเดียวส่วนแนวรุกเล่นดีก็สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้นะฮะโดยเฉพาะหลุยส์ดิอาร์ตวันนี้มีความขยันช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับดาร์วินนูเยสก็ หาจังหวะยิงได้เยอะแต่ว่าไม่คมอีกแล้วนะครับมันขาดตรงนี้แหละนะครับส่วนโคดี้กโปก็เดี๋ยวมามาหายหายนะครับในตำแหน่ง ที่ได้เล่นหลากๆเล่นได้หลากหลายเดี๋ยวบางทีลงไปเล่นตรงกลางเดี๋ยวบางทีมาเล่นทางฝั่งขวาเดี๋ยวบางทีย้ายไปฝั่งซ้ายสลับสับเปลี่ยนกันโอ้โหบอสสุดๆจริงๆนะฮะ เอาเป็นว่าสรุปว่าลิเวอร์พูลก็เข้ารอบต่อไปอย่างสง่างามนะครับ ก็เป็นอีกถ้วยหนึ่งที่เราได้ลุ้นเลยนะครับหลังจากนั้นอีกสามวันนะครับเราก็จะพักอีกสามวันแล้วก็จะลงเล่นในศึกคาโรคัพ ซึ่งเป็นรอบรองนะนะฮะเจอกับฟูลแลมนัดแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปเยือนหรือเปล่านะครับถ้าจำผิดขออภัยนะแต่ว่าเจอกับฟูลแลมนะครับในศึกคาโรคัพ รอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับอ่ะนี่ก็คือหลังเกมที่แอดมินได้เห็นในเกมนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อวันนี้ขาดพี่ยักษ์ไปแต่แนวรับก็ทำได้ดีนะครับส่วนขาดซาร่าไปขาดเอนโดไปก็ถือว่าทดแทนได้นะครับลุ้นกันมันๆเลยปีนี้นะครับท่านผู้ชมเหลือหลายถ้วยด้วยครับบาสตานี่นะฮะส่วนอาร์เซนอลก็แพ้เป็นสามเกมติดแล้วใช่ไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะยังไงผิดพลาดขออภัยด้วยวันนี้โอ้โหเบลอไปหมดแล้วยังไม่ได้นอนเลยนะครับเอาเป็นว่ามีความสุขจริงๆนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับหลังเกมคู่ๆต่อๆไปของลิเวอร์พูลนะครับเจอกับฟูลแลมนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ สะใจเว้ยสะใจเว้ย